iPhone 14 Pro Max แกะกล่องเทียบกับ iPhone 13 Pro Max นะครับ มันขายแล้วเหรอ มันมาแล้วเหรอ เอาที่ไหนมาแกะให้ดูกัน เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องนี้ครับ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks.
วันนี้นะครับผมมีคลิปนะครับแกะกล่อง iPhone 14 Pro Max นะครับมาเทียบกับ iPhone 13 Pro Max เลยนะครับให้คุณชมกัน คุณก็อาจจะแบบเฮ้ย บ้าหรือเปล่ามันยังไม่ออกมาวางขายเลยคุณเอาที่ไหนมาแกะกล่องใช่ไหมครับถูกต้องครับมันยังไม่มาวางขายเลยนะครับก็ไอ้กล่องที่จะเอามาแกะให้ดูที่เห็นถือกันเลยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ต้องยอมรับเลยว่าคนที่ตามนะฮะโดยเฉพาะเรื่อง iPhone อะไรพวกนี้แบบคนที่ crazy กับอะไรพวกนี้มันเยอะมากนะฮะมันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แค่แบบว่าวาดรูปหรือทำ 3D animation มาดูกันแล้วนะครับมันทำของจำลองออกมาเลยนะครับคือแบบทำออกมาเลยว่าจากข่าวลือทั้งหมดเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้กล้องเป็นไซส์ขนาดนี้โทรศัพท์ประมาณไซส์ประมาณนี้นะครับ ทำเป็นตัวจำลองออกมาเลยไม่ใช่ตัวจริงนะบอกไว้ก่อนนะอันนี้คือเอาภาพมาแชร์ไม่ได้ของจริงนะครับไม่ได้มโนไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะฮะเห็นมันดูแล้วมันน่าสนใจไปเจอมาก็เลยอยากจะมาแชร์ให้คุณฟังนะครับก็มีภาพมาก็คือว่าเรา crazy กันขนาดนั้นนะฮะสำหรับสาวก Apple คือแกะกล่องมาดูเลยว่าทำตามที่ กระแสข่าวลือทั้งหมดที่มีความเป็นไปได้มาดูแล้วแกะกล่องมาดูซิว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงมันจะต่างจาก iPhone 13 มั่งไหมนะครับก็เลยเอามาแชร์กันวันนี้ครับ
Life, Mona Lisa, Jesus pieces hanging off the fleece. So much going on, it's hard to focus on the features. I got.
ก็ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับ เครดิตก็อยู่ที่จอด้านล่างนี้แล้วนะครับคุณก็สามารถเข้าไปตามชมเขาได้นะฮะ กล่องที่เขาแกะออกมานะครับก็คือส่งมาจากเมืองจีนเลยนะครับก็มีการทำนะฮะ เลียนแบบข่าวลือนะครับคุณจะเห็นว่าแบบว่าปิดเทปมาอย่างดีเลยนะครับโปรเทคเป็นอย่างดีเลยแล้วก็พอแกะออกมาปุ๊บดูแล้วเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่เทียบกับ iPhone 13 เนี่ยดูเผินๆเนี่ยไม่รู้เลยนึกว่าเป็น iPhone 13 ด้วยซ้ำไปอะไรนะครับแต่พอมาเทียบกับ iPhone 13 แล้วเนี่ยถึงจะเริ่มเห็นความแตกต่างหลายๆอย่าง นะครับสิ่งแรกเลยที่ทุกคนให้ความสนใจมากนะครับและอยากจะรู้อยากจะดูก็คือเรื่องกล้อง นะครับ กล้องขนาดถ้าเอามาเทียบกันจะเห็นเลยว่ามันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ถ้าตัวโทรศัพท์แล้วเนี่ย มันใหญ่ขึ้นแต่ว่าแค่จิ๊ดเดียวอ่ะจิ๊ดเดียวคือถ้าไม่เทียบกันวัดกันเอาเครื่องมาวัดกันจริงๆนะ ดูไม่ออกครับถ้าถือดูเปล่าๆดูไม่ออกว่ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงมันสูงกว่าเดิมนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ปุ่มเปิ่มอะไรหลายอย่างนะครับมันก็ดูเหมือนมันจะใหญ่ขึ้นมาด้วยมันก็ไม่เท่ากับ iPhone 13 นะครับแต่ถ้าถือเดี่ยวๆเพียวๆแล้วเนี่ย มันเหมือน iPhone 13 เลยอ่ะคือผมหลายคนนะฮะ complain เรื่องนี้มากเลยตัวผมเองก็ complain ด้วยผมชอบนะฮะ Apple ใช้ Apple อยู่ตลอดแล้วก็แต่ Apple ก็ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์อะไรนะให้เรานะครับมีแต่เราเสียตังค์ให้เขานะฮะเข้าใจตรงกันด้วยตรงนี้นะครับเราชอบเขามากแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ดีเกี่ยวกับเขาผมก็อยากจะมาแชร์เหมือนกันมันก็มีหลายอย่างที่ผมเคยแชร์ไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ในสิ่งที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับ Apple นะครับอันนี้เลยที่ไม่ชอบเลยคือว่าดีไซน์นะครับที่เคยปีที่แล้วคาดหวังทุกคนคาดหวังมากดูข่าวลือแล้วคาดหวังว่ามันจะเป็นกระจกเหมือน iPhone 4 มันจะกลับไปเป็น iPhone 4 มันจะเป็นดีไซน์ใหม่กล้องมันจะติดเรียบไปกับด้านหลังอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่พอหลังๆพอมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยข่าวลือมันก็เริ่มเปลี่ยนใช่กล้องใหญ่ขึ้นดีขึ้นแต่พอหยิบมาดูหน้าตาปุ๊บ เหมือน iPhone 13 เลยอ่ะดีไซน์เหมือนเดิมเลยอ่ะคือเบื่อแล้วอ่ะคือมันควรจะมีอะไร แตกต่างได้แล้วนะมันไม่ควรที่จะอยู่อย่างนี้นะถ้าสมมติ14อยู่อย่างนี้15จะมาซ้ำเดิมแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคือแบบว่า มันไม่ใช่แล้วแล้วก็คนพูดกันเยอะมากว่าพอคุณสตีฟ จ็อบส์ไม่อยู่ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนมันเริ่มอยู่กับที่มันเริ่มเดินอยู่กับที่อะไรที่ใหม่ๆที่เราเคยเห็นอยู่เรื่อยๆมันไม่ค่อยเห็นอะไรนะผมก็ว่ามันก็จริงนะ มันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรที่แบบว่ามันเด้งโดดโผล่ออกมาอะไรแบบนี้เหมือนตอนที่คุณสตีฟ จ็อบส์เขาอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้ก็เอารูปมาฝากกันนะฮะดูแล้วคุณคิดว่ายังไงแล้วก็อยากจะได้ไหมนะครับ ก็ มีข้อมูลอีกอันหนึ่งที่อยากจะมาแชร์นะครับที่ทุกคนคาดหวังมากนะฮะแล้วคิดว่ามันจะเป็นไปได้คือเรื่องเกี่ยวกับUSB-C นะครับเรื่องเกี่ยวกับ Type C port นะครับที่มันจะ ช่วยในการ transfer ไฟล์นะครับซึ่งมันควรจะเป็นได้แล้วโทรศัพท์Android เขาก็เป็น Type C กันเกือบจะหมดแล้วนะครับ iPhone มันก็ควรจะเป็นได้แล้วแล้วมันก็ถ่ายวิดีโอใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะตัว iPhone 14 มีข่าวว่าจะถ่ายวิดีโอได้ถึง 48 เมกะพิกเซลแล้วถ่าย 8K ด้วย คือ 8K เนี่ยหาที่ดูยังไม่ได้เลยตอนนี้ทีวีที่บ้านยังแค่ 4K เลยทั่วไปก็ไม่ได้มีใครมี 8K ไว้ให้ดูนะครับนอกจากโทรศัพท์ของคุณถ้ารองรับ 8K ได้ความละเอียดได้ขนาดดู 8K แล้วคมชัดขนาดนั้นก็ดูแต่ในโทรศัพท์แล้วล่ะแค่นั้นน่ะ แต่ว่าถ้ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้า พอร์ตมันไม่เป็น USB-C เนี่ยมันจะแย่มากในการ transfer นะครับ ซึ่งกระแสล่าสุดตอนนี้ก็บอกออกมาว่า มันไม่เป็น USB-C นะครับมันคงจะเป็นอะไรที่เหมือนเดิมเลย ซึ่งเซ็งมากนะครับได้ข่าวอันนี้มาแล้วเซ็งมากแต่ก็มีกระแสหนึ่งบอกมาว่าเขาอาจจะแบบว่ามีการแบบ ให้ตัว transfer มาให้ตัวอะแดปเตอร์มาหรืออะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอะแดปเตอร์มาก็คงขายของเพิ่มกันต่อไปอีกนะครับก็แพงหูฉีก ตามสไตล์ Apple อยู่แล้วนะฮะอะไรนิดๆหน่อยๆนี่ถ้าเป็นของ Apple เองก็แพงมากแพงเวอร์นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้ความมั่นใจก็จำเป็นที่ต้องเสียเงินซื้อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของ iPhone 14 นะครับถ้าอยากทราบรายละเอียดของ iPhone 14 มากกว่านี้ว่าตอนนี้ข่าวลือเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วนะฮะย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะฮะผมมีคลิปอยู่ช่องนี้เกี่ยวกับ iPhone 14 มาเรื่อยๆเลยพอมีภาพหลุดมีอะไรปุ๊บผมก็เอารีบเอามาแชร์เลยเพราะว่ารู้ว่าคุณที่ตามอยู่ก็คงแฟนๆ iPhone แฟนๆ Apple ก็คงเหมือนผมอะพอมีข่าวอะไรมาก็อยากจะรู้อยากจะ ทราบนะครับวันนี้ก็เอารูปภาพหลุดอันนี้มา ของเครื่องจริงที่เขาทำเหมือนจริงเนี่ยครับเหมือนเครื่องจริงเนี่ยที่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้เอามาแชร์กันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบเกี่ยวกับงานวิดีโอ production ช่องนี้นะครับมี playlist นะครับ อยู่นะครับก็คุณสามารถไปเลือกชมนะครับดูวิดีโอหรือว่าดูอะไรในสิ่งที่คุณชอบได้สอนถ่ายวิดีโอตัดต่ออะไรพวกนี้ก็ทำได้หมดเลยนะครับก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.